สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีเมษนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงรายปีนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งแม่หมอทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะคะ เพื่อดูดวงรายปีให้กับ ทุกลัคนาราศีเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาเมษนะคะ ซึ่งแม่หมอก็เน้นดูลัคนาเป็นหลักเหมือนเดิมนะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาจริงๆก็อนุโลมดูแบบราศีได้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่นะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็คริสตศักราชใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ สำหรับปี สองห้าหกเจ็ด ก็ยังเป็นปีที่ดีของคนลัคนาราศีเมษนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีนะคะ จะย้ายเข้าสู่ศูนย์พาหะ คือภพการเงินการคลังของคุณนั่นเองนะคะ จะส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของภพนี้นะคะ นั่นคืออสังหาริมทรัพย์และริมทรัพย์ต่างๆด้วยนะคะ จะเกิดเม็ดเงินและก็รายได้ใหม่ๆเกิดขึ้นในส่วนของภพเรือนนี้ด้วยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีดาวใหญ่ย้ายหนึ่งดวงนะคะ นั่นก็คือดาวพฤหัสบดีนั่นเองนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีเมษเมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วนะคะ ก็จะมีทิศทางการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลายอย่างนะคะ แม่หมอว่าสำหรับลัคนาราศีเมษนี้การเปลี่ยนแปลงก็ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะคะแต่จะเปลี่ยนแปลงในภพการเงินของคุณนะคะ ภพการเงินอสังหาริมทรัพย์ และริมทรัพย์ต่างๆนะคะ ซึ่งมีผลเกี่ยวข้องกับเม็ดเงินในกระเป๋าของคุณนะคะ ถามว่าดีขึ้นไหม ดีขึ้นนะคะ แต่มองว่า มันจะเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ บนโลกใบนี้ ในประเทศเราด้วยนะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวเกี่ยวข้องกับความคิดสติปัญญานะคะดังนั้นนะคะ เมื่อสถิตอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะ นั่นก็แสดงว่าจะเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น นวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้น แนวความคิดใหม่ๆ กลุ่มปัญญาประดิษฐ์จะเฟื่องฟูนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมของรถไฟฟ้านะคะ เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ หรือว่าการค้นหา การค้นพบอะไรใหม่ๆ ทั้งในเรื่องของจักรวาลนะคะ ในเรื่องของดวงดาว ในเรื่องของการรักษาพยาบาลรักษาโรคต่างๆนะคะ จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เยอะนะคะ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น รวมทั้งไอเดียแนวคิดปัญญาประดิษฐ์ต่างๆ จะค่อนข้างชัดเจนในปีหน้า สองห้าหกเจ็ด นะคะ สำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ในส่วนของการงานของคนลัคนาราศีเมษนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีทิศทางเป็นยังไงบ้างนะคะเราต้องไปดูที่ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณก็คือดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์ตอนนี้สถิตอยู่ที่ราศีกุมนะคะ ส่วนเจ้าเรือนของราศีกุมนั้นนะคะ ก็คือพระราหูย้ายไปสถิตที่ภพวินาศนะคะ ดังนั้นบริบทต่างๆในเรื่องของการทำมาหากิน การงานต่างๆของคุณนั้นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าพลิกแพลงนิดหน่อยนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ เปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ งานที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะคะ หนึ่งเลยจะต้องเน้นเป็นงานออนไลน์ซะส่วนมากนะคะ งานออนไลน์ค้าขายอะไรเนี่ยนะคะ ก็เน้นในเรื่องของโซเชียลมากขึ้นนะคะ และก็ ใครที่ทำงานอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อาจจะไปเป็นที่ปรึกษา ย้ายไปเป็นที่ปรึกษาอยู่เบื้องหลังอะไรประมาณนี้ได้นะคะ หรือว่าใครที่สนใจศาสตร์เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ต่างๆ ก็สามารถศึกษาและก็นำมาปรับใช้กับ เรื่องของการทำงานหารายได้เสริมของคุณได้เหมือนกันสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ รวมทั้งงานที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลนะคะ แต่ถ้าแม่หมอดูมุมดาวแล้วนะคะ แม่หมอว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น เราอาจจะค้นพบวิธีการทำมาหากินบางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็ได้นะคะ รอดูปีหน้านะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ แม่หมอว่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับส่วนของตรงนี้เยอะนะคะ แต่ว่าดูมุมดาวแล้วน่าจะเป็นเรื่องของสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยพบเคยเจอนะคะ ซึ่งอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ รวมทั้งบางคนมันบางท่านปีหน้าเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของคุณนะคะ หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนพาหนะที่ใช้อย่างเช่นรถยนต์อะไรประมาณนี้อาจจะไปใช้เปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวในภพสุภะนะคะแล้วก็เป็นดาวในภพวินาศของคุณนั้นเข้าไปอยู่เรือนของการเงิน ดังนั้นแล้วนะคะ เรื่องนี้มันจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับดาวมฤตยูด้วยที่อยู่ในภพการเงินของคุณนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในภพการเงินในกลุ่มของอสังหา หรือว่าสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินของคุณด้วยนะสำหรับคน ลัคนาราศีเมษนะคะ การงานถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับในส่วนนี้นะคะ จะทำให้คุณมีรายได้เกิดขึ้น เพราะว่าดาวในภพลาภะของคุณนั้นไปอยู่ภพวินาศแล้วนะคะ ดังนั้นแล้วก็เรียกว่าการแสวงหาโชคลาภการแสวงหาเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับส่วนนี้นะคะ แต่ว่าการหาโชคลาภบางอย่างของคุณนั้นจำเป็นจะต้องใช้ความอดทนนะคะ ใช้ความอดทน ใช้ความพยายาม ความตั้งใจจริงจะประสบความสำเร็จได้นะคะ ใครที่อยากจะเป็น ยูทูบเบอร์ทูเบอร์แบบนี้นะคะ สามารถทำได้นะคะ ทำคลิปลง YouTube แบบนี้ทำได้นะคะ แล้วจะทำเรื่องอะไร เรื่องที่เน้นแก้ปัญหากับบุคคลอื่นก็ได้ ใครที่มีความรู้ความสามารถที่แบบมีประสบการณ์การทำงานมานำมาทำคลิปนะคะ แก้ปัญหาให้กับกลุ่มที่เกี่ยวข้องได้นะคะ หรือว่าใครจะทำคลิปที่เกี่ยวข้องกับการเล่าเรื่องผีๆก็ได้นะคะ เล่าเรื่องกับสิ่งลี้ลับต่างๆก็ได้ หรือใครมีความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ความล้ำหน้าอะไรแปลกๆใหม่ๆ สามารถเอามาลงคลิปแล้วก็ทำคลิปสามารถสร้างรายได้ได้เลยนะคะ แนวทางของคนลัคนาราศีเมษในปี หกเจ็ด จะเป็นแบบนี้นะคะ หรือรับเป็นที่ปรึกษาแก้ปัญหาให้กับบุคคลอื่นก็ได้นะคะ ส่วนใครที่ทำมาค้าขายนะคะ แม่หมอว่าเน้นโซเชียลมากขึ้นนะ เน้นโซเชียลมากขึ้นแล้วก็เน้นความแปลกใหม่ของสินค้านะคะ อย่าทำอะไรเดิมๆซ้ำๆนะคะ จะทำให้คุณมีรายได้เกิดขึ้นนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ส่วนใครที่ทำงานประจำก็อาจจะได้เจอเจอกับ เทคโนโลยีใหม่ๆที่เราจะเข้าไปสัมผัสด้วยเหมือนกันสำหรับคนเมษนะคะ จะเป็นแบบนี้อาจจะมีเรียกว่าต้องใช้ความอดทนการศึกษาการเรียนรู้นิดนึงเหมือนกันสำหรับคนเมษนะคะ ปีหน้าดวงของคนลัคนาราศีเมษน่าจะโดดเด่นในเรื่องของรายได้นะคะ รายได้ที่เกิดจากสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ keyword แบบนี้เลย รายได้ที่เกิดจากสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น รายได้ที่เกิดจากการปฏิวัติทรัพย์สิน อันนี้บอกเลยนะคะ การปฏิวัติทรัพย์สิน บ้านรถที่ดินของคุณนะคะ ถ้าคุณทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลง แน่นอนว่าจะทำให้เกิด เม็ดเงินเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความกดดันยังมีอยู่นะคะสำหรับคนเมษเพราะอะไรเพราะว่า หน้าบ้านของคุณก็คือลัคนาพฤษภเนี่ยยังมีดาวมฤตยูบีบหน้าอยู่นะคะ ด้านหลังก็มีดาวบาปเคราะห์ราหูบีบหลังอยู่นะคะ ดังนั้นแล้ว ใครที่จะไปซื้อบ้านในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนลัคนาเมษ ดูสิ่งแวดล้อมรอบๆบ้านคุณดีๆนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่เหนือธรรมชาติอยู่ หรือมีสิ่งที่มัน มัวเมามอมเมาอยู่ก็ได้เหมือนกันนะคะ ดูดีๆนะคะ เพราะว่า ด้านหลังเป็นพระราหูมันอาจจะมีสิ่งที่แบบ ผิดกฎหมายนะคะ ร้านเหล้าหรือว่าอะไรที่มันไม่ถูกกฎหมายอยู่ใกล้ๆกับบ้านคุณนะคะ หรือว่าหน้าบ้าน ก็จะเป็นบ้านร้างอะไรประมาณเนี้ยนะคะ บ้านร้างมีสิ่งที่เหนือธรรมชาติอยู่อะไรประมาณเนี้ย ดูสภาพแวดล้อมดีๆนะคะ ถาม ถามคนแถวนั้นดีๆ ใครจะซื้อบ้านปีหน้านะคะ มีทั้งสัมภเวสี มีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิญญาณเร่ร่อน มีครบนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังของคุณนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ส่วนปีหน้าเนี้ยแม่หมอมองว่าคนลัคนาราศีเมษน่าจะมุ่งมั่นในเรื่องของการหารายได้หาความสำเร็จให้กับชีวิตสูงนะคะ เพราะว่าดาวกัมมะของคุณนั้นไปอยู่ที่ภพลาภะเรือนของราศีกุมนะคะ แต่ถ้าอยากประสบความสำเร็จก็จะต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับส่วนตรงนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษา งานที่ทำอยู่เบื้องหลังเป็นที่ปรึกษางานออนไลน์แก้ปัญหาให้กับบุคคลอื่น งานที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ทุกแขนงอะไรประมาณนี้นะคะ เรียกว่า จะเข้ากับดวงในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดูสิ่งแวดล้อมรอบบ้านนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นดวงเมืองแล้วแน่นอนเลยค่ะนะคะ หลายๆคนก็จะได้ยินข่าวมานะคะ รอบๆเราเนี่ยนะคะ มีปัญหาทั้งนั้นเลยเพื่อนบ้านเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวเงี้ยนะคะ เศรษฐกิจตกต่ำมากๆนะคะ เรียกว่ามีหนี้สินของประเทศเยอะนะคะ ส่วนพม่าแบบเนี้ยก็ยังรบกันอยู่เห็นไหมคะ พม่ายังรบกันอยู่นะ แล้วก็เขมรอีกอย่างเงี้ยนะคะ เรียกว่าเพื่อนบ้านรอบๆนี่มีแต่เรื่องมีแต่ปัญหานะคะ มีอะไรแปลกๆอ่ะนะคะ เราจะได้เจอแบบนี้สำหรับประเทศไทยดวงเมืองปีหน้านะคะ แต่แน่นอนว่า เรื่องดีๆก็มีเข้ามานะคะ เพราะว่าพฤหัสเป็นศูนย์พาหะปีหน้านะคะ อาจจะมีบริษัทที่เขาเล็งเห็นว่า ไทยอาจจะเป็นฐานผลิต เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นรถไฟฟ้าอะไรประมาณนี้เหมือนกันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ในปีหน้านะคะ แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดสงครามหรือว่า เหตุการณ์อะไรใหญ่ๆนะคะ ประเทศต้องเป็นกลางให้มากที่สุดนะคะ เพราะคุณมีดาว มฤตยูบีบหน้าบีบหลังแบบนี้นะคะ เรียกว่าต้องทำตัวเป็นกลางให้มากที่สุดค่ะนะคะ ก็มีทั้งเรื่องที่ดีและก็เรื่องที่ต้องให้ระวังเหมือนกันนะสำหรับลัคนาเมษนะคะ แต่แน่นอนว่านะคะในปีหน้าเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ มันดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอนนะคะ รวมทั้งเศรษฐกิจของประเทศก็ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าปีที่ผ่านมานั้นดาวพฤหัส ที่ทับลัคนาดวงเมืองนั้นเดินเป็นกาลกินีนะคะ แทนที่จะดีกลายเป็นเสียหายไปเลยนะคะ มีเรื่องมีปัญหาเยอะในปีที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าหลังพฤหัสย้ายวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แน่นอนว่าแม่หมอว่าจะดีขึ้นแน่นอนนะคะสำหรับคนลัคนาเมษนะคะ ในส่วนของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ สถานะคนโสดนะคะ สถานะคนโสดอ่า ดาวมันย้ายแล้วนะพระราหูตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คือมันโปร่งมันโล่งมันสบายใจแล้วตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก นะคะ พระราหูย้ายออกกาศออกจากการทับลัคนาแล้วนะคะ ก็เลยมองว่าสำหรับสถานะคนโสดนะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ที่คุณจะเจอคนที่จริงใจ คนที่ศีลเสมอกันนะคะ สามารถที่จะพูดคุยได้เลยนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรก็ดูมุมดาวศุกร์เอานะคะ ดาวศุกร์ในช่วงเดือนไหนเดินดีมาตรฐานดีๆ อยู่ในภพที่ดี ช่วงนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้นนะคะ อาจจะมีคนดีๆเข้ามา มีคนที่มีเงินมีฐานะ มีความมั่นคงในชีวิตให้กับคุณนะคะ ก็ลองพิจารณาดูได้นะคะ มุมดาวไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ คนมีคู่มีแฟนนะคะ ก็เรียกว่า ยังโอเคอยู่นะคะ ยังโอเคอยู่ ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะคะ แต่ว่าอาจจะไปถูกกดดันจากสิ่งแวดล้อมภายนอกรอบข้างเยอะนะคะ หรือว่ามุ่งหาในเรื่องของความสำเร็จนะคะ โชคลาภเงินทองเยอะในปีหน้าสำหรับคนเมษนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ก็เรียกว่า อ่าอย่าทำงานหนักมากเกินไป ต้องแบ่งเวลาให้เหมาะสมให้กับคนรักของคุณด้วยนะคะ จะได้ไม่มีปัญหามากนะคะสำหรับคนเมษนะคะ แต่ว่ามุมดาวอะไรทั่วไปแล้วในปีหน้านะ สำหรับคนเมษแม่หมอก็มองว่ายังโอเคอยู่นะคะ ทั้งคนโสดสถานะคนมีคู่นะคะ ยังไม่ได้มีมุมดาว ร้ายๆเข้าไปกระทบเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันจะมีมุมดาวที่บีบหน้าบีบหลังคุณนี่แหละนะคะ ที่ยังต้องระมัดระวังนะคะ แต่ว่าปีหน้าพฤหัสเป็นศูนย์พาหะ เรื่องของรายได้มันจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ สุขภาพร่างกายก็ตรวจเช็คบ้างก็ดีนะคะ เพราะว่าดาวบาปเคราะห์บีบหน้าบีบหลังมันจะเกิดเรื่องของความเครียด ความวิตกกังวลได้นะคะสำหรับคนเมษนะคะ ส่วนใครที่คิดจะลงทุนนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลัคนาราศีเมษนะคะ ลงทุนก็ต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่แม่หมอกล่าวมานะนะคะ งานออนไลน์นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นที่ปรึกษาอยู่เบื้องหลังแก้ปัญหากับบุคคลอื่น หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาจะดีนะคะ ขายของขายอะไรพวกนี้นะคะ เน้นขายออนไลน์จะดีนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ สำหรับคนเมษนะคะ ก็จะดีไปหลายปีเหมือนกันนะนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสยังไม่ได้ตกภพที่เสีย แล้วก็ยังคุ้มโทษคุ้มภัยให้กับเจ้าชะตาอยู่นะคะ เรื่องของการทำมาหากินอะไรของเรา ถ้าเรา มีสตินะคะ มีความตั้งใจขยันหมั่นเพียรนะคะ อดทนรอได้ในบางอย่างที่อาจจะต้องใช้เวลานะคะ เรียกว่าประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ เพราะว่าดูแล้วการทำอะไรบางอย่างของคุณนะคะ การจะส่งผลให้ประสบความสำเร็จเร็วๆนั้นไม่ง่ายนะคะ ไม่ง่าย เพราะว่าดาวเสาร์เข้าไปทับภพลาภะของคุณแล้ว บางอย่างต้องใช้เวลาค่ะนะคะสำหรับคนเมษนะคะ เสาร์คือ เรื่องของความยาวนานนะคะ ไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้จะเสร็จจะสำเร็จไม่ใช่นะคะสำหรับคนเมษนะคะ เรียกว่าต้องใช้เวลาอยู่นะสำหรับคนเมษนะคะ ดวงดาวเดินมาแบบนั้นนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอยู่นะคะ สักปีสองปีอะไรประมาณนี้ ถึงจะค่อยโล่งสบายนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ แต่ข้อดีของดาวเสาร์ที่อยู่ในราศีกุมนั้นนะคะ เรียกว่าคนลัคนาราศีเมษนะคะ จะได้โชคลาภจากในเรื่องของการงานนะคะ จะมีโชคลาภจากในเรื่องของการงาน หรือว่ามีเพื่อนมีมิตรมีสหายที่ดีมาช่วยเหลือในเรื่องของการงานนะคะ แต่ว่างานที่เข้าไปเกี่ยวข้อง แนะนำว่าเป็นงานที่แม่หมอกล่าวมานะนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษางานออนไลน์งานอยู่เบื้องหลังแก้ปัญหากับบุคคลอื่น งานที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ได้หมดเลยนะคะ ใครอยากทำคลิปลงคลิปรีวคลิปลง YouTube TikTok ทำไปเลยนะคะสำหรับคนเมษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะทำให้คุณมีรายได้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้ว่าคนลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ชอบไม่อยากจะทำนะคะ บางคนบางท่าน เพราะว่าคุณมีพระราหูอยู่ในภพวินาศ พระราหูคือเรื่องของมายานะคะ ความลุ่มหลงมัวเมาอะไรบางอย่างอะไรประมาณเนี้ย เบื่อ บางคนเบื่อไม่อยากจะทำนะคะ อ่า บางคนบางท่านสำหรับคนลัคนาราศีเมษในปีหน้าเนี่ยจะไม่ค่อยลุ่มหลงอะไรง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นข้อดีของราหูในภพวินาศนะ จะทำให้คุณไม่ค่อยลุ่มหลงอะไรง่ายๆ มีสติมากขึ้นนะคะ ในการทำสิ่งต่างๆนะคะ ความใจกล้าใจนักเลงอะไรประมาณเนี้ยก็จะ หายไปเหมือนกันนะนะคะ เรียกว่าจะมีความรอบคอบมากขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็เป็นเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับคนเมษนะคะ แต่ว่าจะเอาสมองไปคิดในเรื่องของอสังหาเยอะนะคะ ในปีหน้าสำหรับดวงเมืองประเทศไทยพวกกลุ่มอสังหา หรือว่าพวกรถบ้านที่ดินอะไรพวกนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะ ในปีหกหกอ่ะนะคะ รู้สึกว่าพวกอสังหาจะขายไม่ค่อยดีนะคะ เรียกว่ากลุ่มอสังหานี่มีปัญหาเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนจีนเนี่ยก็ ไม่เข้าประเทศอ่ะทุกคนนะคะ ไม่ค่อยมาเข้ามาจับจ่ายซื้ออสังหากันเท่าไหร่นะคะทำให้ธุรกิจอสังหาก็ค่อนข้างซบเซาอยู่นะคะ แต่ว่าปีหน้านี่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในกลุ่มนี้นะคะ อสังหารถยนต์อะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นรถยนต์ก็จากที่เป็นรถน้ำมันก็อาจจะเป็นรถไฟฟ้ามากขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ เพราะว่าพฤหัสกับมฤตยูอยู่ในเรือนการเงินนะคะ แต่แม่หมอมองว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีและเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ปัญญาประดิษฐ์กลุ่มพวกนี้ จะค่อนข้างชัดเจนในปีหน้า สองห้าหกเจ็ด นะคะ สำหรับดวงเมืองดวงประเทศนะคะ บางทีอาจจะค้นพบ การรักษาโรคอะไรบางอย่างก็ได้เหมือนกันในปีหน้านะนะคะ แม่หมอว่ามันก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอยู่นะ เรื่องดีๆมันก็มาเยอะนะนะคะ แต่เรื่องไม่ดีมันก็ถ้าเราระวังอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็ดาวเสาร์สัมพันธ์ลัคนาด้วยสำหรับคนเมษนะคะ โยกหลังลัคนาเนี่ย จะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เหนียวอยู่นะคะ ขี้เหนียวประหยัดมัธยัสถ์คิดมากคิดเยอะจะทำอะไรเนี่ยนะคะ แม่หมอว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ก็ต้องระวังอย่าไปเครียดมากเกินไปนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษเพราะว่าถ้าเสาร์สัมพันธ์ลัคนาแล้วจะทำให้เรามีความเครียดความวิตกกังวลเหมือนกันนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ สำหรับคนลัคนาราศีเมษก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ภาพรวมแล้วนะคะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะสำหรับคนเมษนะคะ มันจะเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะค่ะ ในปีหน้านะคะ ก็คอยติดตามกันดูสำหรับดวงเมืองดวงประเทศไทยรวมทั้งดวงของคนลัคนาราศีเมษด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปแล้ว ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ